บุญมีวงศ์ตลาผู้วายชน ขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดตั้งจิต ระลึกถึงและส่งดวงวิญญาณของพ่อใหญ่บุญมีไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด ประวัติโดยสังเขปของพ่อใหญ่บุญมีวงศ์ตลา ชาติกำเนิด พ่อใหญ่บุญมีเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่บ้านโพไซ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณปู่อ้วน คุณย่าสุนี วงศ์ตลา พ่อใหญ่บุญมีวงศ์ตลา มีพี่น้อง ทั้งหมดจำนวนห้าคน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พ่อใหญ่บุญมีวงศ์ตลาผู้วายชน สอง พ่อใหญ่เก่ง วงศ์ตลา เสียชีวิตแล้ว สาม พ่อใหญ่สมัย วงศ์ตลา ปัจจุบันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สี่ แม่ใหญ่ไคลบุตรดีพันธ์ อยู่บ้านโพไซ ตำบลตะบู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี และห้า แม่ใหญ่เงินวงตลา ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ชีวิตการครองเรือน พ่อใหญ่บุญมีสมรสกับแม่ใหญ่มอนวงตลา ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดาทั้งหมดห้าคน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสำรี สมรสกับนายสงวนแพงคำผุย ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพไซ หมู่ที่สิบหก สอง นายวีรัตน์ สมรสกับนางสำเนียงวงตลา ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สาม นางสมบูรณ์ สมรสกับนายสุริยันอุดมแก้ว ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพไซหมู่ที่สิบหก ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สี่ นางประยูน สมรสกับนายทองมาพร้อมสุข ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพไซหมู่ที่สิบหก และห้า นางบุญรวม สมรสสมรสกับนายศรีไพรประมน ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพไซหมู่ที่สิบหก ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี อุปนิสัยของพ่อใหญ่บุญมีวงศ์ตลาปกติเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เป็นที่รักของเพื่อนบ้าน เป็นคนที่รักครอบครัว เข้าวัดทำบุญ บริจาคทรัพย์เพื่อการกุศลตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีเสมอมา เนื่องจากพ่อใหญ่บุญมี วงศ์ตลาเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม รักความสนุกสนาน เป็นผู้มีความสามารถทางด้าน ศิลปินหมอลำ จึงส่งผลให้สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายของพ่อใหญ่บุญมีวงศ์ตลา เรียกว่าอยู่ในภาวะที่แข็งแรง แม้ว่าจะอยู่ในวัยชราก็ตาม แต่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พ่อใหญ่บุญมีเริ่มปรากฏอาการป่วย แต่ก็อยู่ในความดูแลของลูกๆเป็นอย่างดี โดยนำตัวของคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งอาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
สิกินซั่นบ่
ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อยู่ท้ายรถพุ่นเขากินอยู่ท้ายรถพุ่น
แม่ใหญ่มอนภรรยาคู่ชีวิตก็เสียชีวิต พ่อใหญ่บุญมีก็ยังอยู่ในความดูแลของบรรดาลูกหลานเป็นอย่างดี พาไปพบแพทย์ตามแพทย์นัด ไม่เคยผิดนัด อาการป่วยก็ดีขึ้นตามลำดับ แต่เนื่องจากพ่อใหญ่บุญมีไม่ค่อยระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน อยากรับประทานอะไรก็หามารับประทานตามใจชอบ ระยะหลังอาการเริ่มทรุดลงเรื่อยๆ สุดที่แพทย์จะช่วยเหลือไว้ได้ ในที่สุด พ่อใหญ่บุญมีวงศ์ตลา ก็ได้จากทุกคนไปด้วยอาการสงบ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที สิริอายุรวม เจ็ดสิบเก้า ปี แปด เดือนกับอีก สิบห้า วัน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งพ่อใหญ่บุญมีวงศ์ตลา ได้เคยล่วงเกินท่าน ทั้งหลายเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่มีเจตนา ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมให้กับพ่อใหญ่บุญมีด้วยเถิด กุศลกรรม